สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีรถปิกอัพแคปครับผมเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็น Toyota Mighty X นะครับเป็นรถปีสามหกครับผมคันนี้ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ สำหรับใช้ในไร่ในสวนนะครับผม ราคาเบาๆทะเบียนขาดปีหนึ่งครับขาดช่วงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมีนาสองห้าหกห้าโอ้น่าจะ น่าจะสองปีแล้วเนี่ยขาดสองปีแล้วเพราะว่าสิ้น สิ้นมีนาหกห้าไหม ไม่งั้นขาดสองปีเพราะว่ามันกลายเดือนว่าแล้ว ต้องได้ต่อภาษีสองปีนะครับผม แต่ว่ารถก็มีตำหนิอยู่นะครับเป็น น่าจะแคบด้านซ้ายของรถนะครับ มีรอยบุบนะครับน่าจะรอยชนอะไรมาก็ไม่รู้นะครับเนี่ย
แจ๊บรถกระบะ
ตรงนี้ประตูก็มีรอยสีแตกนะครับประตูเปิดยากเปิดไม่ได้เปิดเปิดได้ปะฟังเนี่ย เปิดยากหรือเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
แต่ว่าการเป็นเล็กนี่หนีบเขาหากันเลย
เออเหล็กมันบี้เข้าหากันครับผม
รถกระบะ รถงาน
แล้วก็กระบะหลังมีผุอยู่นะครับกระบะหลังมีผุ
อันนี้แบตของมันอันนี้ แบตมันรถไฟบ่มี
แต่ว่าแบตนี่มีอยู่
แบตหน่อยนะมาใส่
พื้นผุนะครับพื้นผุ เปิดเครื่องเลย
รอแม็กก็นี่มันรอมัน
เป็นเป็นป้ายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโอ้ไฟเลี้ยวก็แตกหมดแล้วครับด้านซ้ายโอ้ด้านขวา
มันรอปฏิก็นี่รอแม็กก็นี่
ฮะ
มันรอปฏิก็นี่รอแม็กก็นี่
ล้อแม็กบ่
อืม
อ๋อแม็กทั้งสี่ล้อเลยบ่
แม่
เปิดเครื่องเลย ประตูด้านขวาเปิดได้ปกตินะครับ เอาต้องได้ยกช่วยเออ เอาเขาเปิดปิดว่าเขาโฟ
มันยกถึงไหม
ปิดอะไรเอาปิดบ้างนะ เวลาปิดต้องได้ยกช่วยป่ะ มันกระจกหมุนลงได้ปกติป่ะเนี่ย อ๋อ
มันเป็นอะไร
อ๋อเวลาปิดประตูต้องผลักขึ้นช่วยต้องได้ผลักช่วยครับผมเพราะประตูมันหย่อนมั้งเนี่ย
วันนี้มันเขาใส่อันนี้ไหมมันยางปิ่นไหม
เนี่ย ลูกยางมันปีนเอามันคือปิดว่าเขา ตอนมาปิดเขาว่านะ หัวมันเป็นน้ำตัวนี้
เนาะ
ตัวนี้มันบ่อ้าเนี่ย ตัวนี้ไม่อ้าตัวนี้ไม่อ้า
โย
เครื่องแห้งกิ๊บนะครับ เป็นเครื่องไมตี้ครับผม สตาร์ทมันเครื่อง ห้อยห้อยห้อย เกี่ยวว่างไหม สตาร์ทเชิงเดียวติดนะครับ น้ำปกติครับผม เปิด ระบบน้ำปกติ
มันคือทำงาน
อ่า เครื่องแน่นกิ๊กครับไม่มีไอครับผม เร่ง ปิดฝาเลย เครื่องลงเลย ระบบฟืนไฟมีมาเปิดบ้างนะ อ่าเดี๋ยวลองไปเปิดไฟดูครับว่ามีไฟไหม ไฟผ่าหมากออกอยู่ครับผมไฟฉุกเฉินนะครับไฟฉุกเฉินทำงานอยู่ครับไฟหลีไฟหลีไฟฉุกเฉินทำงานแล้วก็ไฟตา
ไม่ไม่ตาน่าจะขาด รถติด
ไฟตาออกข้างเดียวครับผมออกข้างซ้ายนะครับ ข้างขวาไม่ออกนะครับแต่ว่าไฟฉุกเฉินออกครับเนี่ย กระจกหน้า โอ้ผมนึกว่ามันใช่รอยร้าวไม่ใช่นะครับเป็นรอยฟิล์ม กระจกกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับตรงนี้ไม่ใช่รอยแตกรอยร้าวนะครับแต่ว่าเป็นรอยฟิล์มนะครับตรงนี้เป็นรอยฟิล์ม ประตูปิดว่าได้นะกวนนี่นี่ นี่มันโกโดอยู่นี่มันปิดว่าเขาแล้วเนี่ยหันว่าขีนนะเนี่ยขีนขึ้นมันต้องให้มันอ้าได้มันจะปิดได้ต้องให้มันอ้า อืม เมืองภายในกันนะ ตัวนี้เป็นรถปีสามหกครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับทะเบียนขาดสองปี อ่าวัดรอบขึ้น
ความร้อนขึ้นน้ำมันขึ้นเลย
เกณฑ์น้ำมันขึ้นวะ
ขึ้นตัวเนาะ
เกณฑ์น้ำมันก็ทำงานได้เข็มไม่ขึ้นวะยับแลนวะ
จังหวะ
ประตูก็มีลำโพง กลางแหลมแล้วก็ลำโพงแซกนะครับหน้าหลังแต่ว่าตู้ลำโพงเครื่องเสียงถอดออกหมดแล้วครับเบิ้งนะสิเบิ้งภายในหมองนี้ไหม เออเห็นไหมครับตู้ตู้ยังเหลือนะครับตู้ยังเหลือแต่ว่า เป็นพวกลำโพงเป็นพวก power เป็นพวกปีเป็นพวกอะไรโดนถอดออกแล้วนะครับผม คือทางร้านเราไม่ได้ถอดนะครับเจ้าของรถถอดออกก่อนขายนะครับ เออ ก็ไม่ยากครับแค่ซื้อลำโพงมาติดนะครับถ้าอยากฟังเครื่องเสียงซื้อลำโพงมาติดใหม่แล้วก็ใส่ power ใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพยางกันทั้งสี่เส้นครับผมอันนี้เป็นล้อหลังด้านขวานะครับสภาพยางพอใช้ได้นะครับผม กันฝุ่นยังมี ใช้เป็นยางขอบ ขอบสิบห้านะครับผมขอบสิบห้าเป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก อันนี้สภาพยางหลังด้านขวาครับผม อันนี้สภาพยางหลังด้านซ้ายก็ ใช้เป็นขอบสิบห้าเหมือนกันครับสภาพยางก็พอใช้ได้ครับผมก็คือดอกยางมันเยอะอยู่นะครับแต่ว่ามันแหงคล้ายๆว่าอายุการใช้งานของยางก็จะเยอะแล้วนะครับผม ข้างล่างก็จะมีแหนบไม้คานด้วยนะครับ สภาพล้อยางด้านหน้าก็พอใช้ได้ครับผม ก็เหมือนกับสองเส้นที่ผ่านมาแล้วครับ ดอกเยอะแต่ว่ายางแหงครับเป็นล้อแม็กขอบสิบห้าเหมือนกันครับผม แม็กลายเดียวกันนะครับเปิดบางนะพวกอะไรพาเบอร์วะ
ธรรมดา ธรรมดา
ล้อหลังด้านขวาก็แม็กลายเดียวกันกับสามล้อที่แล้วนะครับผมก็ ขอบสิบห้าเหมือนกันครับ น่าจะเปลี่ยนพร้อมกันนะครับยางก็น่าจะเปลี่ยนมาพร้อมกันนะครับเพราะว่าสภาพยางพอๆกันเลยนะครับผม โอเค ระบบพวงมาลัยธรรมดานะครับอ่าเห็นไหม คัดซีสวยว่าเบิ่งดีไป
ครับด้วยกันดิ
ฮะ
ครับด้วยกัน
อ่าคัดซีสวยนะครับคัดซีสวยช่างโฟบอกว่าดูคักแล้วอ่ะ คัดซีสวยครับผมคัดซีสวยเครื่องเกียร์ดี แต่สภาพ อาจจะไม่เท่าไรนะครับผมแต่ว่าสำหรับราคานี้ ราคาเบาๆ ถือว่าไม่แพงนะครับคันนี้เปิดขายอยู่ในราคา สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผมรถขัดได้วิ่งได้เครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวยนะครับ เอกสารทะเบียนคู่มือชุดโอนเรียบร้อยแล้วก็ ภาษีขาดสองปีครับผม เพิ่งสิ้นมายี่สิบสามมีนาสองห้าหกหกนะครับผม ก็จะมีตำหนิตรงด้านซ้ายนะครับที่จะเยอะหน่อยก็คือ โดนชนมานะครับ ประตูยังเปิดมาได้เลยครับตอนนี้ ที่จะได้แก้ไขก็คือตรงนี้นะครับ กระบะก็ ผุผุผุตรงพื้นมัน แล้วก็ประตูด้านขวาก็จะได้แก้ไขอีกนะครับ
ดูเลย
ปิดปิดอยู่ไป
ดูแล้ว
เอาประตูด้านขวาปิดแล้วนะครับแต่ว่าเวลาปิดต้องได้
โน่
ยกแล้วก็ผลักช่วยนะครับ ก็ได้แก้ไขนิดหน่อยครับตรงนี้จะได้แก้ไขเยอะก็ตรง ด้านซ้ายของรถนั่นแหละครับ ถ้าเราไปใช้แบบไม่แก้ไขก็ได้นะครับเพราะว่ารถขับได้วิ่งได้เลยเดี๋ยวเราจะให้ช่างโฟลองทดลองขับขึ้นไปข้างบนแล้วก็ขับลงมานะครับว่าขับได้วิ่งได้ ราคาไม่ถึงแสนครับลดราคาไม่ถึงแสนแค่ไม่ถึงห้าหมื่นด้วยซ้ำนะครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า ลูกค้าท่านใดกำลังหารถไปใช้ในไร่ในสวนนะครับ ก็รบกวนโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับผม วิ่งได้ใช้งานได้คัสซีสวยเครื่องดีเกียร์ดีนะครับราคา สองหมื่นหกพัน โอ้ ราคา สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทเองนะครับไม่แพงนะครับ ที่แน่ๆก็มีเอกสารคู่มือชุดโอนเรียบร้อยเลขคัสซีเลขเครื่องตรงกันนะครับผม ซื้อมาจากอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคันนี้ มาแล้ว อีกทีนะครับผมลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถปิกอัพแคปไว้ใช้งานในไร่ในสวนนะครับเข้าไร่เข้าสวนก็ราคาเบาๆก็รบกวนโทรมาสอบถามผมได้นะครับ คันนี้พวงมาลัยธรรมดานะครับผม ไม่ใช่ power ธรรมดาแต่ไม่ดังใช่ไหม โอเคแต่ไม่ดังเอาขับเข้าเก็บเลย ก็รบกวนโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม อ๋อคือ ภายในระบบคอนโซลใช้ได้หมดนะครับ คือเกจน้ำมันใช้ได้วัดรอบใช้ได้โอ้ตอนนั้นเกจความร้อนใช้ได้เนาะ เกจน้ำมันใช้ได้ไหมเนี่ย
ได้ตัวเนาะ
อ่าเกจน้ำมันใช้ได้ไหม
นี่เนาะ
เกจน้ำมันนี่ยังไม่แน่ใจมั้เนี่ยมันขึ้นมั้เนี่ย
ได้อยู่ขึ้นอยู่
โอ้เจเกจน้ำมันใช้ได้เกจความร้อนใช้ได้
ปกติ
วัดรอบใช้ได้เรือนไม้ก็ใช้ได้มั้
ประมาณ
โอเคใช้ได้หมดนะครับแผงคอนโซลหน้าจอ อ่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็รบกวนโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามผมได้นะครับตอนนี้รถอยู่ที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ไม่แพงครับผม สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผม เอขับได้วิ่งได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม